สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมารีวิวเจ้าตัวโคมไฟอเนกประสงค์นะคะ ยู แอล วัน หนึ่ง สอง วัน True O นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชื่อรุ่นของเขานะคะ ก็จะสกรีนไว้ว่า Multi Usage Mini USB Light นะคะ ซึ่งก็จะมีเป็น part สองส่วนนี้นะ แล้วข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีการระบุสเปคเอาไว้นะคะ ก็คือมี White Mid กับ หกสิบ ลูเมนนะคะ เริ่มต้นเลย แล้วก็เป็น White High นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนสูงสุด มีแสงสีแดง สีฟ้า สีสีเขียว สีแดงกระพริบกับสีฟ้านะคะ อันนี้ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งเลย แล้วก็มีกระพริบสีขาวด้วยนะคะ power ใช้ หนึ่ง วัตต์นะคะ Material หกศูนย์หกหนึ่ง Hard Anodized Anti Abrasive Finish นะคะ ก็เป็นวัสดุที่ดีกว่าพลาสติกนั่นแหละ อืม แล้วก็ ตัวนี้น้ำหนักก็ไม่มากเท่าไหร่นะ ไม่ได้เขียน แล้วก็รายการไล่ระดับแสงเนี่ย ก็คือเรากดไปทีละหนึ่งครั้งนะคะจะมีค่า ซี ดี อยู่ตรงนี้ด้วย สองร้อยหกสิบ ซี ดี นะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลย เราสามารถที่จะจะพก USB ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเพื่อใช้ในการใช้งานนะคะ นอกสถานที่นะ หรือว่าเราจะเสียบไฟบ้านก็ได้นะคะ พอเราเสียบแล้วเนี่ย เราก็กดปุ่มด้านข้างนะคะ เป็น power นะคะ ตรงนี้ อ่ะ นี่ค่ะ สีฟ้า อ่ะ สีเขียว อ่ะ กระพริบสีฟ้าสีแดงนะคะ อ่ะ สีขาวอีกที อ่า เดี๋ยวนะ ไปดูสีขาวอีกรอบ ทำไมมันไม่กระพริบ อึ๊บ อืม อ๋อ เมื่อกี้ เอาไหม อ๋อ จังหวะที่มันกระพริบ กระพริบไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสงสีแดง สีขาวกระพริบหายไปไหนล่ะ อืม ไม่แน่ใจนะคะ โหมดตรงนี้ ที่ว่าเป็น white strobe white strobe ไม่ขึ้นนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที white strobe white strobe ขึ้นยังไงล่ะ ก็เหมือนกับว่ามันก็จะใช้เป็น สี แอล อี ดี นะคะ แสงแล้วก็กด button เจ็ด light mode นะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองแล้วกระพริบแสงสีขาวไม่ขึ้น เดี๋ยวจะไปลองตัวอื่นดีไหม ลองดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ นะคะ แสงก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ช่วงของนะคะ สายเนี่ยมัน flexible นะคะ หมุนได้รอบทิศทางเลย ค่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่านะคะ สำหรับคนที่ ต้องการไฟฉายอเนกประสงค์เล่นสำหรับรุ่นน้องกู้ภัยที่เป็นเคลื่อนที่เร็ว ใช้แบต ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ออกเหตุเนี่ย พกพาได้เลยนะเนี่ย อืม ก็ใช้งานได้ดีเลยนะคะ เผื่อไว้ ติดกับ ท้ายรถอื่นหรืออะไรนะคะ ที่ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้นะคะ ไฟกระพริบ โอเค ถ้าสนใจก็ยังมีสินค้าอยู่นะคะ ตัวนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าคือสินค้าที่นำมารีวิวบางชิ้นนะคะ ก็จะมีอยู่ช่วงสั้นแล้วก็อาจจะ ไม่ได้นำเข้ามาอีกนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวต้อง inbox เข้ามาทักในไลน์นะคะ ไม่ได้เปิดเป็นร้านใหญ่แต่ว่าก็พอมีสินค้าอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยว ไว้พบกันอีกคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ